งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนอาจจะยังลังเลนะครับว่าจะพาบุตรหลานไปร่วมกิจกรรมที่ไหน วันนี้ห้องข่าว เอ็น บี ที จะพาไปดูจุดหลักๆที่จัดกิจกรรมงานวันเด็กในกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง แต่จะมีที่ไหนบ้างไปติดตามได้จากรายงานครับ เริ่มกันที่สถานที่หลักซึ่งจัดกิจกรรมวันเด็กเป็นประจำทุกปีอย่างทำเนียบรัฐบาล ซึ่งในปีนี้รัฐบาลเตรียมจัดงานวันเด็กในรูปโฉมใหม่ เน้นความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผ่านกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ รวมถึงปลูกฝังค่านิยม สิบสอง ประการให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อรองรับการเปิดประชาคมอาเซียน ไฮไลท์ก็ยังคงอยู่ที่การเปิดห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี และการถ่ายรูปกับรูปถ่ายจำลองเท่ากับตัวจริงของท่านนายกรัฐมนตรี สภากาชาดไทยจัดงานวันเด็กด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยถนนอังรีดูนัง เด็กๆจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมเด็กดี เน้นการปลูกฝังด้านการมีจิตอาสา ฝึกให้รู้จักการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม รวมถึงชมการแสดงการรีดพิษงู และชมการสาธิตจับงูหลากหลายชนิด ที่สถานสวภาสภากาชาดไทย พร้อมทั้งมีอาหารและขนมหวานไว้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวนคร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งจะจัดงานมหกรรมลูกหลานไทยรักในหลวง เจริญรอยตามพ่อก้าวต่อพอเพียง เกษตรเลี้ยงวิถีไทย ซึ่งจะเน้นเรื่องความสุขสนุกสนานในวิถีเกษตรไทย เล่นและเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เพื่อฝึกฝนทักษะด้านต่างๆ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญของการพึ่งตนเองในอนาคตผ่านเกมบิงโกเกษตร และกิจกรรม Walk Rally ตามรอยพ่อ และต้นไม้แห่งการเรียนรู้ รัฐสภาที่เป็นการผนึกกำลังกันของสำนักเลขาธิการวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ร่วมจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะมีกิจกรรมพิเศษเปิดหอแห่งความหวัง เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้แสดงความเห็นเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย พร้อมกิจกรรมเวทีดนตรีและการแสดง โดยมีศิลปินดารานักแสดงร่วมให้ความสุขแก่เด็กๆเป็นจำนวนมาก มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์ทันสมัยเขตพระนคร เชิญชวนเด็กไทยหัวใจยักษ์มาร่วมผจญภัยในดินแดนเหนือจินตนาการกับเทศกาลวันเด็ก ตอนตะลุยเมืองยักษ์ เรียนรู้พลังบวกที่ซ่อนอยู่ในตัวยักษ์ผ่านกิจกรรมและเกมสุดสร้างสรรค์นานาชนิด พร้อมฝึกทักษะความอดทน ความสามัคคี ผ่านด่านต่างๆ อาทิยักษ์น้อยรวมพลัง ยักษ์น้อยนักวางแผน ตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงคนหน้าขาว โขนเด็ก ดี ไอ วาย หุ่นยนต์จากเศษวัสดุ เวิร์กช็อปหน้ากากยักษ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park กับงานสนุก สิบ ยกกำลัง สิบ ที่ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์บริเวณดัสเซลโซน ภายในงานเด็กๆจะได้สนุกแบบนอกกรอบอย่างไร้ขีดจำกัด กับภารกิจทั้ง สิบ ฐาน และยังได้ชมการแสดงจาก ที เค Special Show รวมถึงการท่องโลกจินตนาการกับนิทานสุดหรรษา และยังได้ลุ้นรับของรางวัลและรางวัลพิเศษอีกมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ที่ถนนวิภาวดีรังสิต โดยเด็กๆจะได้ร่วมกิจกรรมภายใต้แนวคิดค่านิยม สิบสอง ประการ พร้อมกันนี้ยังมีการจำลองห้องส่งสถานี ให้เด็กๆได้สวมบทเป็นผู้ประกาศข่าว รายงานข่าวออกอากาศเสมือนจริง กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ การแสดงการละเล่นต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออก พร้อมรับของรางวัลมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครอง จะได้มีโอกาสพาบุตรหลานไปร่วมกิจกรรมที่มีคุณภาพ เพราะทุกที่ที่จัดกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ต่างเน้นสร้างความสนุกสนาน สอดแทรกความรู้ ภายใต้ค่านิยม สิบสอง ประการ ที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้เด็กๆ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป